ครับผมสวัสดีครับวันนี้ผมก็จะมารีวิวกาต้มน้ำไฟฟ้านะครับของ Xiaomi นะครับซึ่งผมซื้อมาเมื่อเดือนมกราคมนะครับต้น ช่วงปีใหม่นะครับ ซึ่งก็ใช้มาหลายเดือนก็รู้สึกว่าไม่มีปัญหาอะไรนะครับใช้ดีอยู่นะครับ ก็เลยอยากจะมารีวิวให้เพื่อนๆดูนะครับว่าการต้มน้ำมันการทำงานยังไงนะครับเผื่อเพื่อนๆอยากรู้นะครับ ว่าสมัยนี้มันมีอะไรบ้างนะครับ แล้วก็ช่องนี้ก็เป็นลักษณะช่องสัพเพเหระนะครับมีอะไรก็มาแบ่งปันกันนะครับ กาต้มน้ำตัวนี้ผมก็ให้ดูตอนซื้อมาใหม่ๆนะครับตอนเปิดนะครับ ว่ามันมีอะไรมาบ้างนะครับที่เขาให้มานะครับ ซึ่งภายในของกาต้มน้ำเนี่ยจะเป็นสแตนเลส304นะครับสแตนเลส304ทนอุณหภูมิ สูงได้นะครับถึง 1,400 องศาเซลเซียสเลยนะครับตามที่ผมค้นดูนะครับแล้วก็ ไอ้สแตนเลส304เนี่ยมันทนการกัดกร่อนได้ด้วยนะครับ ก็เขาใช้สแตนเลสอย่างดีนะครับแล้วก็เป็นรุ่น 1.5 ลิตรนะครับกำลังไฟ 1,800 วัตต์นะครับ 1,800 วัตต์นะครับกำลังไฟนะครับ ก็ให้ดูว่ามันเป็นยังไงนะครับ ก็ในลักษณะของการต้มน้ำนะครับมันก็จะ เป็นพอมันเดือดเราก็ยกเทได้นะครับเราไม่ต้องกดนะครับ มันก็ได้ความสะดวกดีเหมือนกันนะครับสำหรับปลั๊ก ก็จะเป็นหัวแบบนี้ครับแต่ไม่ต้องตกใจนะครับเราใช้เนี่ยครับเราใช้ตัวแปลงแบบนี้ แปลงนะครับ มันเสียบกันได้นะครับ มันเสียบกันได้ไอ้ตรงเฉียงๆอ่ะ เดี๋ยวผมจะเสียบให้ดู เนี่ยตัวแปลงแบบนี้เราก็หาซื้อไม่ยากนะครับ คุณสมบัติที่เขาบอกนะครับก็ จะ ถ้าน้ำ 1.5 ลิตรเนี่ยก็จะเดือดภายใน 5 นาทีนะครับ สำหรับในคลิปนี้ผมก็จะให้ดู การทดลองโดยใช้น้ำขวดเล็กอะน้ำขวดเล็กขวดหนึ่งนะครับแล้วให้ดู ผมจะไม่ตัดต่อเลยนะจะให้ดูว่ามันเดือดภายในมันเดือดประมาณ1นาทีนะครับ1นาทีกว่าๆนะครับ อันนี้ให้เพื่อนๆดูการทำงาน นี่นะครับ เราก็ยกสบายยกง่ายยกสะดวกนะครับ เวลาเทก็ เทสะดวก ผมก็จะเติมน้ำลงไปนะครับ แล้วก็เวลาทำงานเสร็จ เวลาเราจะ ใช้งานน่ะเนี่ยเวลาเราใส่น้ำแล้วเราก็ปิดฝาแล้วเราก็กดข้างหลังนะครับ ไฟแดงก็จะขึ้นแบบเนี้ย พอไฟแดงขึ้น แล้วก็พอเดือดเต็มที่แล้วไฟแดง ข้างหลังมันก็จะดีดขึ้นนะครับ แล้วไฟแดงก็จะดับลงนะครับ นี่คือเดือดเต็มที่แล้วนะครับ แต่เสียงเดือดก็เสียงดังเหมือนกันนะ แต่ก็ เป็นการเดือดเร็วอะเดือดเร็ว สำหรับถ้าใส่เกือบถ้าใส่ 1.5 ลิตรก็ จะใช้เวลาไม่เกิน 5 นาทีนะครับ สำหรับเครื่องวัดอุณหภูมิเขาบอกว่าเป็นแบรนด์ของประเทศอังกฤษนะครับ ที่ใช้สำหรับกาต้มน้ำตัวนี้นะครับ ก็คงไม่มีอะไรมากนะครับคลิปตัวนี้ก็ให้เพื่อนๆได้เห็นเทคโนโลยีของการต้มน้ำของ Xiaomi นะครับ ก็หลายอย่างผมก็ซื้อของ Xiaomi มาใช้นะครับ ก็ใช้ดีนะครับ ราคาก็ไม่แพงนะครับ ตัวนี้ก็ 400 กว่าบาทนะครับ 400 เกือบ 500 บาทนะครับ ตัวนี้ ขายดีเลยนะครับ เห็นคนซื้อไปเยอะ ผมก็กาเก่ามัน ไม่ค่อยดีแล้วนะครับ ก็เลยลองซื้อแบบนี้มาใช้ดูก็ รู้สึกว่ามันก็รวดเร็วทันใจดีอยู่นะครับ ในการใช้งาน การต้มน้ำของ Xiaomi นะครับ รูปแบบก็รู้สึกว่า ออกแบบทันสมัยดี เพียงแต่ว่าไม่มี ตัววัดระดับน้ำให้ดูข้างนอกนะครับ เราต้องเปิดดูนะครับ เปิดฝาดู สำหรับ ตัว safety ก็จะเป็น ถ้าน้ำน้อยเกินไปมันก็จะตัดนะครับ ถ้าน้ำน้อยเกินไปมันก็จะตัด นะครับ แล้วก็ถ้ายกขึ้นมา ระหว่างที่ เราอาจจะกะ อาจจะไม่ให้เดือดเต็มที่ก็ได้ พอเรายกขึ้นมาแล้วมันก็จะตัดนะครับ เพราะว่าถ้าเดือดเต็มที่มันจะ ค่อนข้างร้อนมากนะครับ อาจจะเดือดฟังเสียงเดือดกลางๆ แล้วค่อยยกขึ้นมาก็ได้นะครับ ไม่ต้องให้มันถึงขนาดดีดขึ้นก็ได้นะครับ นี่ครับก็จะให้ดู ควันที่มันออกมานะครับ แล้วก็ให้ดูข้างในนะครับ ก็จะเป็นแบบนี้ ทำจากสแตนเลส 304 นะครับ คลิปนี้คงไม่มีอะไรมากนะครับหวังว่าคงจะเป็นประโยชน์สำหรับเพื่อนๆที่อยากเห็นการทำงานของการต้มน้ำของ Xiaomi นะครับ กาต้มน้ำแบบนี้ก็ยกง่าย ยกง่ายดี เทง่ายนะครับ แล้วก็ สะดวกนะครับเขาออกแบบมาเพื่อความสะดวกสบาย นะครับ หวังว่าคงจะเป็นประโยชน์บ้างไม่มากก็น้อยนะครับสำหรับเพื่อนที่ติดตามงานโซลาร์เซลล์ก็จะมีการทดลองอีกนะครับ ขอบคุณที่ติดตามรับชมครับ ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ